ครับไปกลับบ้านนะ
นะ สวัสดีครับ
สบายดีสวัสดี
เป็นไงบ้างเฮีย
เออไม่รู้ไปไหนมาไหนเนี่ยอยู่ ไม่กลับไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
อ่า
เราอยู่ถูกต้อง
ไม่กลับอ่ะ ผมนั้นไม่ได้ออกนะตั้งแต่วันนู้นมานะ
อ่า ตั้งแต
อยู่หมดเลย
่
ครับ
รอบก่อน
ใช่
อ่า อยู่ได้ไม่เป็นไร
ครับ
ถ้าเราอยู่ถูกต้อง
อยู่นี่สามสิบปีแล้วเนี่ย
สามสิบปีแล้ว
เหมือนเออเหมือนชินชินอ่ะ มันเออไปนู้นก็ เงาเงาใช่ไหม
ครับ
อยู่นี่ตลอด
คนเต็มหน้าด่านนั่น
ครับตอนนี้ออกมากลับมาแล้วเขาบอกแค่สี่โมงไงให้ออกเขาออกอ่ะ
ไปดูเมื่อกี้ อ๋อ อ่าเห็นออยู่เต็มเต็มหน้าด่านเลย
เมื่อกี้เห็นกลับมาหมดแล้วนะเห็นทยอยกลับ
อืม ครับ
<laughs> อยู่ที่ปอมเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับผมอยู่นี่แหละอยู่ตลาดกับพี่โย
ครับครับ พูดถึงเขาเปลี่ยนคนอ่ะ
อืม
มีฝั่งคนไทยอยู่ฝั่งนู้นเออก็สลับไป
คนไทยอยู่ฝั่งโน้น ครับ
เห็นเห็นข่าวเขาพูดยังไง
คนไทยอยู่ฝั่งกัมพูชาก็มีคนกัมพูชาอยู่ฝั่งไทยก็มี
ครับครับ ครับ ครับ
เออ
แต่อยู่ฝั่งนู้นไม่มีตีนะ
ต้อง ไม่มี
ข่าวปลอมเอง
ใช่
เออ
เมื่อเที่ยงก็ลงข่าวว่า
ไม่ไม่มี
ไฟไหม้โรงเกลือผมก็อยู่ตู้ผมก็ตกใจเอ้า
เออใช่ คนพนมเปญโทรมาเลย
เออ
เขาบอกเออเห็นยิงเขาตลาดลงเกลือ
ไม่ใช
ผมบอกไม่มี
่ ผมก็
เอาอะไรที่ไฟไหม้วันโน้นอ่ะ
รอบก่อนใช่อันเก่าคลิปเก่า
เออเออเอามาใส่
เอาคลิปเก่ามาลงไงผมก็
แต่เขานี่พี่น้องเขาร้องไห้เลยอ่ะ โทรมาบอกโอ้ยังไงอยู่ลงเกลือ
<laughs> ครับ
ครอบครัวคนแก่ก็มี
คนแก่ก็
อืม
ดูข่าว
กลัว
ครับ
ออกข่าวอะไรเนี่ย ร้องไห้
เออ
ตอนเป็นวัน
แล้วพวกเราไม่รู้เรื่องอ่ะพวกประชาชนไม่รู้เหมือนผมไม่รู้โกรธใครไม่คิดไม่คิดเลยอ่ะเราไม่มีอำนาจใช่ไหม
นั่นแหละ ครับ อืม
เป็นคนหากินไม่อยากได้อำนาจอะไรใช่ไหมไม่อยากเออมีสันติภาพไปทำอะไรไม่มีเราคิดหาเงินอย่างเดียว
ครับ ครับ ครับ
เออไม่ได้คิดว่าเออ เป็นสงครามแล้วเราเป็นใหญ่อะไรไม่คิด <laughs> เออ
อ่า ครับ
มาหากินอย่างเดียวไม่ได้คิดอะไร
ก็หวังว่าให้มัน
เออ
กลับมาดีขึ้นเร็วๆไม่มีใครอยากให้มันเกิดนะ
ใช่ ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปตรวจต่อนะ
ครับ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 มีอะไรแวะมาดูด้วยนะ
ได้ได้
<laughs> เห็นหน้าผมออกมาดู
<laughs>